ให้ เขาจับอย่างนั้นนะ แต่พยาบาลคนนั้นก็ไม่พูดอะไรนะแกก็ยังยืนให้จับอยู่นะ จนกระทั่งเด็กต้องพูดขึ้นมาเองว่าหมอแกเรียกพยาบาลหมอ ผมพอแล้วครับ ชีวิตผมต้องการเท่านี้แล้วครับ คุณหมอไปทำงานได้แล้วครับนะ ผมเข้าใจ นะแล้วแกก็ปล่อยมือ แล้วก็ ค่ำนั้นเนี่ยนะ นะแกก็จากไป ชีวิตของเด็กเนี่ยวาระสุดท้ายก็ต้องการแค่นี้นะ ก็คือได้จับมือได้จับแขนพยาบาลแล้วแกก็เจาะจงนะ เจาะจงพยาบาลคนนี้แกคงสังเกตนะว่าพยาบาลคนอื่นก็ มาพลิกตัวมาฉีดยา มาให้ยาตามหน้าที่ แต่มีพยาบาลคนนี้นะที่ดูท่าทางใส่ใจนะ มีความอบอ้อนอารี นะแกก็เลยเด็กคนนี้ก็เลยคิดว่าเนี่ย นะ ก่อนจะตายเนี่ยนะขอ นะได้สัมผัสแขน อันนี้เป็นการ มันเกิดมาจากความปรารถนาต้องการความรักนะ ต้องการความรักทั้งชีวิตอาจจะไม่เคยมีใครมากอดมีใครมา มา สัมผัสตัวในลักษณะแสดงความรัก ยายคงจะไม่ได้ทำอย่างนั้นเด็กก็ขาดความรักมาตั้งแต่เล็กนะ ความรักของยายคงจะไม่พอเพียงเพราะว่ายายก็ ยากจนต้องทำมาหากิน <coughs> คนเราบางครั้งเนี่ยนะ เมื่อจะตายเนี่ยนะ มันก็มีสิ่งเดียวที่ปรารถนานะก็คือการได้รับความรักมาเติมเต็ม เพียงแค่ใครคนหนึ่งยอมให้เขาได้จับแขนนี่เขาก็มีความสุขแล้ว แล้วเขาก็ตายสงบนะ ทั้งที่ไอ้โรคที่เขาเป็นนี่มันก็ มันก็มีทุกขเวทนาสูง สองเรื่องนี้มันชี้เลยนะความรักเนี่ยสิ่งสำคัญมาก คนเรานี่ถ้าเกิดว่าพร่องความรักแล้วเนี่ยก็ ก็จะทุกข์นะทุกข์ทั้งใจทุกข์ทั้งกาย และการได้รับความรักเนี่ย ก็เยียวยาได้ เยียวยากายหรือบางครั้งก็เยียวยากายไม่ได้เพราะโรคมันหนักแล้วแต่ว่า <coughs> เยียวยาใจได้เยียวยาใจในเวลาสุดท้าย พวกเราหลายคนเป็นครูนะ การตระหนักถึงความสำคัญ หรือคุณค่าของความรักเนี่ยนะ ความรักเนี่ยมันสำคัญไม่น้อยไปกว่าวิชาความรู้นะ มันไม่น้อยมันสำคัญไม่น้อยไปกว่าข้าวปลาอาหาร นะ พ่อแม่หลายคนนะมี มีเงินมีทองให้ลูกนะแต่ว่าสิ่งที่ ทำน้อยไปคือการให้ความรัก มาโรงเรียนเนี่ย เขาก็ต้องการความรักนะ เขาไม่ได้แค่ต้องการ วิชาความรู้อย่างเดียว วิชาความรู้อาจจะไปเติมเต็มที่สมองนะ แต่ว่าจิตใจเนี่ย ก็ต้องการความรักนะมาเติมเต็มด้วย ถ้าขาดไปนี่ก็อาจจะมีอาการ ไม่ใช่อาการทางกายเท่านั้นอาจจะมีอาการทางพฤติกรรม นะ ความก้าวร้าวนะหรือว่าการทำตัว น่าระอา พฤติกรรมเหล่านี้อาจจะเป็นผลสะท้อนมาจากการขาดความรักก็ได้ และบางที ในการขาดความรักอาจจะเกิดขึ้นกับเราเองด้วยซ้ำก็ได้นะ หลายคนไม่รู้ว่านะว่าตัวเองเนี่ยนะพร่องทางนี้หรือขาดสิ่งนี้ บางทีอาจจะไม่เข้าใจตัวว่าทำไมมีอาการแบบนี้มีอาการขี้อิจฉา หรือว่าก้าวร้าวนะหงุดหงิด ซึ่งบางทีอาจจะทำให้เกิดเป็นโรคนะ เกิดโรคนั้นโรคนี้ขึ้นมา แล้วก็ตามนะถึงแม้ว่า เราจะขาดความรักนะแต่ว่าเราสามารถจะเติมเต็มความรักให้กับตัวเองได้เหมือนกันนะ ไม่ต้องรอคอยไม่ต้องคาดหวังความรักจากคนอื่น เพราะเขาอาจจะไม่รู้ อาการให้ความรักกับผู้อื่นเนี่ยมันก็มีผลนะในการมาช่วยเติมเต็มความรักให้กับจิตใจของเรา เมื่อความสุขนะความสุขเนี่ยถ้าเราอยากได้ความสุขเราต้อง เริ่มด้วยการให้ความสุขแก่ผู้อื่น อย่างที่เล่าไปเมื่อวาน นะพุทธเจ้าตรัสว่าผู้ให้ความสุขย่อมได้รับความสุข ถ้าเป็นการให้ความสุข ที่จริงใจนะไม่ได้คิดจะเอาเข้าตัวเนี่ย ให้เข้าด้วยใจบริสุทธิ์เนี่ย ให้ความสุขที่ให้เขาก็กลับมา สู่จิตใจของเราความรักก็เหมือนกันนะ เมื่อเราให้ความรักแก่ผู้อื่น ด้วยความจริงใจ ก็ได้ความรักมาเติมเต็มจิตใจเหมือนกัน นะ และที่สำคัญอย่างหนึ่งคือว่า ต้องคอยดูตัวเองเนี่ยนะว่า นอกจากพร่องความรักแล้วเนี่ย เรามี ความโกรธความเกลียดล้นเกินหรือเปล่า มาพร่องความรักนี่มันก็แย่แล้วนะ แต่ถ้ามี ความโกรธความเกลียดล้นเกินนี่หนักเข้าไปใหญ่ เพราะความโกรธความเกลียดนี่ นะ มันก็ทำร้ายจิตใจ อาจจะยิ่งกว่า การพร่องความรักก็ได้ มันไม่ใช่แค่ทำร้ายจิตใจบางทีทำให้ ร่างกายย่ำแย่ มีผู้หญิงคนหนึ่งอายุยี่สิบกว่านะ ก็เรียกว่าฐานะความเป็นอยู่ก็ใช้ได้ แต่ว่าเธอมีปัญหา ปวดหัวปวดท้องเรื้อรังความดันขึ้น เป็นประจำ ไปหาหมอ กี่ครั้งกี่ครั้งก็ไม่หาย หมอก็แปลกใจเพราะว่าตรวจสุขตรวจร่างกายแกไม่มีอะไรผิดปกติ ร่างกายไม่มีอะไรผิดปกติแต่มันมีอาการทางกายออกมานี่มันก็แปลกนะ หมอก็คงเกือบจะถอดใจอยู่แล้วจนกระทั่งวันหนึ่งก็ถามคนไข้ว่าไหนคุณช่วยเล่า ชีวิตคุณให้ฟังหน่อย เธอก็เล่าว่าเธอเป็นเด็กกำพร้านะ กำพร้าตั้งแต่เล็ก แล้วก็อยู่ในความดูแลของพี่สาวสองคน เวลาเธอพูดถึงพี่สาวนี่แก เธอก็จะมีอาการโกรธแล้วก็ น้อยใจ พี่สาวจะไปบังคับหรือว่า ควบคุม นะ คอย ขู่เข็นเธอ เธอมีการโกรธ หมอก็เลยรู้เลยนะว่า คนไข้คนนี้ ป่วยเพราะอะไร จึงแนะนำว่าให้เธอให้อภัย ให้อภัยพี่สาว คนไข้ไม่พอใจนะ แทนที่หมอจะให้ยา กลับมาแนะนำให้เธอให้อภัย เธอก็หายไปเลย ประมาณหนึ่งปีต่อมานะก็หมอก็ได้จดหมายจากคนไข้คนนี้สมัยนั้นมันไม่มีอีเมลไม่มี เมสเสจอะไรรวดเร็วนะเหมือนสมัยนี้ หมอได้จดหมายจากคนไข้คนนี้ คนไข้บอกว่าตอนนี้เธอหายแล้วไอ้ที่ปวดหัวปวดท้องเรื้อรังหายแล้ว ความนั้นเป็นปกติแล้ว เพราะว่าทำตามที่หมอแนะนำ คือให้อภัยพี่สาว พอให้อภัยปุ๊บนี่หายเลยแสดงว่าความ เจ็บปวดของเธอมันเกิดจากความโกรธความเกลียดนะ การให้อภัยนี่นะเป็น เป็นยา ขนานเอกเลยนะ อาตมาเรียกว่าเป็นยาสามัญประจำใจนะ เพราะว่าถ้ามีและใช้อยู่เนืองๆเนี่ย มันก็ช่วยทำให้จิตใจเป็นปกติ โดยเฉพาะในยามที่มีความโกรธความเกลียดมาเผาลนนะหรือว่ากรีดแทงใจ คนเราถ้าไม่รู้จักให้อภัยนี่น่าสงสารนะเพราะว่า ไอ้ความโกรธความเกลียดมันจะล้น นะล้นเกินจิตใจ เมื่อวานนี้ก็เล่านะว่า พูดถึงคนที่ป่วยเป็นมะเร็ง แล้วก็หายเพราะเป็นจิตอาสา ถึงกับเธอถึงก็บอกว่าเนี่ยจิตอาสาเนี่ยมันเป็นคีโมขนานเอก จิตอาสาก็หมายถึงการช่วยผู้อื่นด้วยความรัก แต่ที่สำคัญพอๆกันก็คือนะการให้อภัย การให้อภัยก็เป็นยาสามัญประจำใจนะที่ขาดไม่ได้ จริงๆแล้วมันยากนะการที่เราให้อภัยคนที่โกรธเกลียด คนที่ทำร้ายเรานะแต่มันจำเป็นเลยล่ะ การให้อภัยแม้จะยากนะ แต่ว่าการมีชีวิตอยู่ โดยมีความโกรธความเกลียดล้นเกินในจิตใจเนี่ยกลับเป็นสิ่งที่ยากกว่า ชีวิตที่เต็มไปด้วยความโกรธความเกลียดนี่มันเป็นชีวิตที่อยู่ยากนะ ไม่ต้องพูดถึงความสุขนะ หลายคนเนี่ยเขายอมที่จะให้อภัยเพราะเขาพบว่าเนี่ย เขาอยู่ต่อไปไม่ได้เพราะเขายังมีความโกรธความเกลียดอยู่ เขาอยู่ไปไม่ไหวแล้ว ก็เลยให้อภัย พอให้อภัยปุ๊บเนี่ยใจมันสบายโล่ง หลายคนก็บอกเลยว่าเนี่ยรู้งี้ทำไปนานแล้ว <laughs> รู้งี้ทำไปนานแล้ว การให้อภัยมันไม่ได้ดีกับใครนะมันดีกับเรา มันดีกับเราผู้ซึ่ง ถูกความโกรธความเกลียดเล่นงาน เวลาเรามีความโกรธความเกลียดเนี่ย มันเหมือนกับว่า เรามีแผลที่ใจนะ แล้วเมื่อเรามีแผลที่ใจ นะเราก็ต้องรู้จักเยียวยาถ้าเรารักตัวเอง แต่แปลกนะ คนจำนวนมากเนี่ยไม่ยอมเยียวยาจิตใจตัวเองด้วยการให้อภัย ชอบหาข้ออ้างว่า ชอบหาข้ออ้างต่างๆนานา เช่นอ้างว่าเขายังไม่มาขอโทษฉัน ฉันจะให้อภัยได้อย่างไร ต้องมาขอโทษฉันก่อนนะฉันจึงจะให้อภัย คนที่พูดแบบนี้เนี่ย มันไม่ต่างจาก สมมุตินะคนคนหนึ่งเนี่ยเดินข้ามถนนทางม้าลาย ปรากฏว่าโดนรถพุ่งชน นะกระดูกหักแขนหัก นะ แล้วรถคันนั้นก็แทนที่จะหยุดช่วยนะกลับวิ่งต่อไปคือเป็นตีนผี ผู้ชายคนนั้นเนี่ยนะ โชคดีนะตรงที่ว่า เหตุเกิดไม่นานก็มีรถพยาบาล นะมารับ แต่แทนที่เขาจะขึ้นรถพยาบาลเขาไม่ยอม เขาบอกว่าเนี่ยฉันจะขึ้นรถพยาบาลฉันจะไปโรงพยาบาลก็ต่อเมื่อ ไอ้ตีนผีคนนั้นเนี่ยมาขอโทษฉัน ถ้าเขาไม่ขอโทษฉันฉันไม่ไปโรงพยาบาล ผู้ชายคนนี้เนี่ยโง่หรือฉลาดนะ เป็นเราเราก็ไม่ทำใช่ไหม เป็นเราเนี่ยนะ ไม่ว่าตีนผีจะมาขอโทษหรือไม่ เราก็ต้องนะรีบไปโรงพยาบาลก่อน ไปรักษาตัว เราทำอย่างนั้นนะเวลามีแผลที่กาย แต่เวลามีแผลที่ใจเรากลับทำตรงข้าม คือเราจะไม่ยอมเยียวยาหรือไม่ยอมให้ใครเยียวยา จนกว่าไอ้คนที่ทำให้เราเจ็บปวดเนี่ยมาขอโทษเรา อย่างนี้เราไม่ฉลาดนะ เขาจะมาขอโทษเราหรือไม่เป็นเรื่องของเขาแต่หน้าที่ของเราคือเยียวยา ตัวเอง ถ้าจิตใจมีแผลเพราะความโกรธความเกลียดก็ต้อง เยียวยา และจะเยียวยาด้วยอะไรนะถ้าไม่ใช่การให้อภัย แล้วคนที่ไม่ไม่ยอมให้อภัยผู้อื่นเนี่ย เรียกว่าไม่รักตัวเองนะ ยังไม่ต้องพูดถึงว่าเป็นคนที่ไม่ฉลาด นะเมื่อเรารักตัวเองนะ และเรามีปัญญาเราก็ต้องรู้ว่าเนี่ย ต้องเยียวยาตัวเองก่อน ถ้าจิตใจมันเจ็บปวดเพราะถูกความโกรธความเกลียดเผาลนก็ต้อง ใช้ยาที่มีอานิสงส์มาก มีอานุภาพมากก็คือการให้อภัย งั้นถ้าเรารู้จักให้อภัยตัวเองได้เนี่ย เราก็จะ กลับมามีชีวิตที่เป็นปกติได้ ไอ้ที่เคยเครียด มันก็คลี่คลาย จิตใจก็โปร่งโล่ง และนั่นเป็นจุดเริ่มต้นที่จะทำให้เราเนี่ยสามารถจะ รักคนอื่นได้มากขึ้น แล้วเมื่อเรารักคนอื่นได้มากขึ้น ไอ้ความรักมันก็จะมาเติมเต็มในใจเราด้วยเหมือนกัน ไม่ต้องรอให้ใครมา เติมความรักให้เรา แต่ถ้าได้ก็ยิ่งดี แล้วก็เป็นสิ่งที่ คนรอบข้างควรจะทำด้วย นะพวกเราเป็นครูนะ บางคนก็เป็นพ่อเป็นแม่ บางคนก็เป็นลูกนะ บางทีถ้าเราสังเกตหน่อยจะพบว่าคนที่อยู่ใกล้ๆเราเนี่ยไม่ว่าจะเป็นลูกศิษย์ไม่ว่าจะเป็น ลูกหรือบางทีเป็นพ่อแม่เนี่ย เขาขาดสิ่งนี้ ขาดมานานแล้วด้วยนะ เราช่วยเขาได้นะโดยการให้ความรักกับเขา อันนี้ก็จะเป็น คุณประโยชน์ยิ่งใหญ่ ซึ่งสุดท้ายมันก็ ไม่ได้เกิดกับคนรอบตัวเรานะ ผลดีก็เกิดกับเราเองในที่สุดด้วย เอาละชาตินี้พูดกันเท่านี้กราบพระ